ถ้าวันไหนอยากกินข้าวต้มนะหรือข้าวสวยร้อนๆตะเกียบสักคู่หนึ่งนะ นี่ต้องเมนูนี้เลย ยำไข่เค็มครับ นี่ทำน้ำยำรอไว้ก่อนใช้น้ำตาลมะพร้าวนะพริกป่นนะมะนาว นะน้ำมะนาวบีบ น้ำมะนาวสดๆเลยนะครับแล้วก็น้ำปลาอย่างดี ต้องอย่างดีด้วยนะถึงจะอร่อย เนี่ยกระเทียมใส่หน่อยนะฮะรสชาติมันจะออกเป็นสมุนไพรเลย นะครับทำไว้ นี่ไข่เค็มสามฟอง แหมปอกกันยากยากเนี่ยไข่ขาวมันชอบติด เนี่ยหลุดออกไปเป็นกระตอนกระแตนเลย เนี่ยกินกันสองคนเนี่ยโอเค แค่นี้แหละกินเล่นกินเคี้ยวตุยตุยไป ผักก็เอาเท่าที่มีแหละนะหอมหัวใหญ่ นะครับผักชี ฝรั่ง ต้นหอม นะแล้วก็ผักชีฝอย นะฮะที่อร่อยเพิ่มรสชาติขึ้นมาก็คือ เอ่อกระเทียมดอง นี่ใส่แล้วกินไปเคี้ยวไปโอเคเลยคลุกเคล้าเข้ากัน นะครับก็กินง่ายทำง่ายๆนะฮะนี่นะครับโรยหน้าเลย เนี่ยได้กินผักเมนูนี้รับรองใคร เป็นโรคท้องผูกนะ เนี่ยนะกินอันนี้เสร็จจับเรียบร้อยเนี่ยพักเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยว ไหลปืดปืดเลยนะครับ